สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ 5 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีสิงห์ก็คือสิงโต ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่คล่องแคล่วมั่นใจในตนเองและน่าทึ่งอย่างมากพวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยมด้วยความสามารถในการเป็นผู้นำและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแล้วคนที่เกิดในราศีสิงห์มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิดพวกเขาดูเร้าใจมีความมั่นใจในตนเองอย่างสร้างสรรค์โดดเด่นและ ยากที่จะต่อต้านพวกเขามักได้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอีกด้วย
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่อาจารย์จะมา จับไพ่นะครับทำคลิปสุ่มเพื่อดูพลังงานของทุกท่านในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ก่อนจะเข้าไปรับฟัง อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นภาพรวมนะครับ เป็นการดึงเอาพลังงานบวกเพื่อออกมาเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วขอให้เก็บแต่สิ่งที่ดี เก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะครับ เอาละครับ ก็ตามหัวข้อในวันนี้เลยนะครับ คือ สิ่งดีๆอะไรบ้างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวท่านภายในปี 2566 นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่เพื่อเช็คพลังงานของทุกท่านนะครับ ว่าพลังงานจะเป็นแบบไรกันบ้างในวันนี้ ขอให้ทุกท่านเช็คพลังงานตัวเองนะครับ ถ้าตรงก็ดูคลิปต่อไปได้นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เอาละครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณที่อาจารย์ทำคลิปนี้นะครับ ขอให้ คำทำนายออกมาตรงกับดวงชะตาของคนที่เข้ามาดูนะครับ พลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของ คนที่ เหนื่อยท้อเซ็งกับชีวิต มันเหมือนว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับมาบั่นทอนกับชีวิตตัวเอง มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ อาจารย์ขอขยายความในพลังงานนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของคนที่เหนื่อย เคยต่อสู้กับปัญหากับชีวิตอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตที่ผ่านมาไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วนะครับ เกิดขึ้นมากกว่า 3-4 ครั้งแล้วที่ทำให้ท่านต้อง กลับไปอยู่จุดที่เรียกได้ว่าจุดที่มันต่ำที่มันทำให้ชีวิตนั้นมันหมดกำลังมันหมดไฟในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วทีนี้นี่พลังงาน ที่ผิดหวังที่ผุดขึ้นมาคือมัน เหมือนว่าในที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านเนี่ย ทำดีกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท หรือแม้แต่ใครก็ตามที่ท่านคิดว่าท่านสแกนดีที่สุดแล้ว ท่านไว้ใจดีที่สุดแล้วแต่สุดท้ายท่านก็ผิดหวังกับคนเหล่านี้ ไม่มากก็น้อยบางคนก็ผิดหวังมากบางคนก็ผิดหวังน้อย เหมือนอะไรก็ตามที่ท่านทำเพื่อคนเหล่านี้ที่ท่านให้เขานะครับแต่พอ จะเป็นตาที่เขาเรียกว่าเป็นทีที่ท่านจะต้องรับกลับบ้าง ท่านกลับไม่ได้รับกลับทั้งที่ สิ่งที่ท่านต้องการจะรับกลับมันไม่ได้ใหญ่โตมันไม่ได้มากมายเท่ากับที่ท่านเคยให้คนเหล่านั้นผ่านมาแต่คนเหล่านั้นกลับปฏิเสธที่จะช่วยเหลือท่าน มันจึงทำให้ท่านผิดหวังนะครับนี่คือพลังงานที่ผุดขึ้นในวันนี้นะ แล้ว ทีนี้เนื้อหาในวันนี้สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน สิ่งที่ดีอย่างแรกคือมันจะทำให้ท่านนะครับค้นพบกับตัวเอง สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวเองได้จริงๆท่านจะเอาประสบการณ์ที่มันแย่ๆในอดีตที่ผ่านมานี่แหละไม่ว่าจะเป็นการ เจอคนไม่ดีเจอคนหักหลังหรือเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ท่าน ต้องผิดหวังต้องเสียใจต้องมานอยจนถึงทุกวันนี้นี่แหละมาเติมกำลังใจให้กับตัวเองมาค้นพบตัวเองว่าต้องการจะทำอะไรต่อไปนะครับสิ่งที่ พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้นะครับสามารถพูดได้ว่า อาจารย์ขออนุญาตใช้คำว่าองค์พญานาคราชเพราะว่า สิ่งที่อาจารย์มาทำคลิปในวันนี้ที่สื่อเห็นคือเป็นเสียงขององค์พญานาคราชขึ้นมา จังๆเลยนะครับดังนั้นแล้วขออนุญาตใช้คำว่า คลิปนี้น่าจะเกี่ยวกับลูกหลานพญานาคโดยตรงนะครับแล้ว พญานาคท่านอยากจะมาเตือนอะไรนะครับ คือ ท่านอยากให้ องค์ท่านนะครับอยากให้ตัวคุณ ใจเย็นแล้ว พยายามคิดว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองในอดีตที่ผ่านมา มันคือบทเรียน มันคือสิ่งที่คุณจะต้องเจอเพื่อที่มันจะหล่อหลอมให้ตัวคุณนั้นมาเป็นตัวคุณในวันนี้และจะเป็นตัวคุณในอนาคตที่จะเจอตัวเองที่จะค้นพบตัวเองว่าเกิดมาในชาตินี้เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาที่จะทำอะไรนะครับขอให้ ใจเย็นๆแล้วลองนึกย้อนกลับไปในอดีตตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับว่ามีเหตุการณ์อะไรมีเหตุการณ์ไม่ดีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วเอาเหตุการณ์เหล่านั้นแหละมาปรับใช้กับชีวิตของคุณในปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้ดีขึ้น บางคนตอนนี้หลายๆคนยังสับสนว่า เกิดมาเพื่ออะไรหรือ ดวงชะตาของตัวเองเหมาะสมกับการที่จะทำธุรกิจการงานอะไรคือหลายๆคนยังสับสนอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นองค์พญานาคราชท่านอยากให้คุณนะ อยู่นิ่งๆพยายามอยู่กับตัวเองให้มากๆในแต่ละวันอยู่ในห้องมืดๆหายใจลึกๆเข้าออกแล้วถามตัวเองถามจิตวิญญาณตัวเองอยู่ข้างในจริงๆว่า ตัวเองอยากจะทำอะไร ไม่นานไม่เกิน2อาทิตย์ไม่เกิน1เดือนท่านจะได้รับคำตอบจากเสียงที่จะผุดขึ้นมาในใจของตัวคุณเองนั่นแหละ อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่นอกเหนือเกินคาดหมายมันเป็น เรื่องที่เหนือธรรมชาติจริงๆที่สิ่งที่อาจารย์เอามาสื่อแต่ว่านี่คือเป็นพลังงานที่มันขึ้นมาจริงๆนะครับ ลองพยายามเชื่อมต่อกับตัวคุณเองนะครับ หรือ หลายๆท่านถ้าไม่มีเวลาอยู่ในห้องมืดๆในทุกๆเช้าที่ตื่นมา พยายามตื่นแล้วอย่าเพิ่งจับมือถืออย่าเพิ่งทำอย่างอื่นตื่นแล้วก็ลองหลับตาต่อแต่ว่าไม่ใช่นอนคือหลับตาแล้วพยายาม ถามตัวเองว่า ขอบคุณที่ตื่นมาในเช้าวันนี้แล้วชีวิต ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันดีไหม คือจิตดั้งเดิมอยากจะให้ทำอะไรขอให้ช่วยชี้ทางขอให้การชี้ทางมันเกิดขึ้นโดยเร็วมันเกิดขึ้นมาในสถานการณ์หรืออะไรต่างๆให้เข้ามาในชีวิตนะครับแล้ว จง เชื่อความคิดแวบแรกของคุณนะครับว่างานอะไรที่คุณอยากจะทำบางคนสิ่งที่เจอที่มันไม่ดีในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเป็นบทเรียนให้คุณจะต้องมาช่วยเหลือคนช่วยให้กำลังใจคนในปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับหรือหลายๆคนเกิดมา ชาตินี้เพื่อที่จะมาทดสอบความอดทนของตัวเองแล้วบั้นปลายชีวิตอาจจะเดินทางในสายพระธรรมอาจจะออกบวชเพื่อที่จะได้นำประสบการณ์ชีวิตมาสั่งสอนคนก็อาจจะเป็นได้อันนี้อาจารย์แค่ยกตัวอย่างนะครับดังนั้นแล้ว ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณในอนาคตอันใกล้ภายในปีนี้นะครับคือ 1 คุณจะเจอตัวเองคุณจะเจอจิตแท้จิตดั้งเดิมของตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรและคุณจะได้เริ่มทำในสิ่งที่คุณได้ตั้งใจปรารถนาที่เกิดมาชาตินี้เพื่ออยากจะทำ สิ่งที่สำคัญต้องรู้เอาไว้นะครับสิ่งที่คุณทำอะไรก็ตาม ที่คุณทำแล้วมันง่ายมันสบายใจมันไม่มี ปัญหาในชีวิตทำแล้วมันเกิดผลประโยชน์เร็วอันนั้นแหละคือสิ่งที่เหมาะสมกับดวงชะตาของคุณนะครับเพราะว่าหลายๆคนในช่วงอดีตที่ผ่านมาที่เคยผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักหรืออะไรต่างๆนานาเพราะว่าคุณฝืนชะตาตัวเองคุณพยายามทำในสิ่งที่คุณชอบ เช่นคนรักคุณพยายามอยู่กับคนที่คุณชอบแต่บางทีเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณอยู่กันมาก็เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหย่าร้างหรือการทำงานการทำธุรกิจคุณพยายามทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับแต่สิ่งที่คุณอยากจะทำมันไม่ใช่สิ่งที่คุณ ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเกิดขึ้นมาที่อยากจะทำในชาตินี้ดังนั้นแล้วทำไปมันก็อาจจะสำเร็จในเบื้องต้นแต่พอหลังๆก็จะเกิดปัญหาตามมามากมายทำให้คุณปวดหัวแล้วคุณก็ต้องกลับมาย้อนคิดใหม่ว่าจะทำอะไรดีเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ขอให้ใช้2วิธีตามที่อาจารย์แนะนำคือพยายามอยู่ในห้องมืดๆพยายามนั่งหายใจลึกๆคุยกับตัวเองในใจว่าที่ทำอยู่นี้มันถูกแล้วหรือยังถ้าไม่ถูกขอให้ คนที่อยู่ข้างในใจคุณนั่นแหละออกมาแนะนำ ให้เขาเข้ามาใน พร้อมกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่บีบให้คุณที่จะไปในทางที่ถูกที่ควรตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ เอาละครับนี่ก็คือคำทำนายในวันนี้นะครับตามที่อาจารย์บอกไม่มีผิดไม่มีถูกมันเป็นเพียงพลังงานสุ่มก็ทุกท่านที่เข้ามารับฟังก็เช็คดูพลังงานว่ามันตรงกับตัวเองก็ฟังไว้ไม่เสียหายหรือได้เอาคำแนะนำตามคำทำนายตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองมันก็ไม่ได้เกิดผลเสียหายอะไรนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านที่เจอปัญหาอยู่ทุกวันนี้ที่มีพลังงานตรงกับที่ไพ่ขึ้นมาแนวนี้ขอให้ทุกท่านก้าวผ่านปัญหาในสิ่งที่ประสบพบเจออยู่แล้วพบตัวตนที่แท้จริงโดยเร็วขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ